สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามารีวิวของกันนะครับนี่ผมได้ไปซื้อมาหนึ่งสองสามสี่ห้าผมได้ไปซื้อห้าอย่างครับอันแรกที่เราจะมาแกะกันก็คืออันนี้นะครับ ก็ก็แกะไปเลยครับ ได้ครับ ก็แกะออกมา แล้วเราจะไปเติมน้ำแล้วลองเอามากดกินดูนะครับว่ามันกินได้หรือเปล่า หยุดนี่นะครับผมไปเติมน้ำมาแล้วนะครับแล้วนี่วิธีการใส่ไม่ใช่ใส่แบบนี้ให้มันหกนะครับเขาใส่แบบนี้นะครับ ต้องหมุนให้แน่นนะครับ ถ้าหมุนไม่แน่นไม่งั้นมันจะหกนี่ครับได้แล้ว แล้วเรามากดกินกันครับ นี่นะครับ แล้วเราจะมากดกันเลยนะครับวันนี้เราจะมากดน้ำทิว โหออกมานิดนึงนะครับ ว้าว น่ากิน เราลองมาชิมกันเลย อืม ทุกคนไม่เห็นนะครับ นี่ครับ หูออกมานิดนึงครับ นี่นะครับได้แล้วครับ แล้วก็ยกสูตร หมดเลยนะครับพี่หนู แล้วเราก็เอาอันต่อไปก็ต้องเป็นตำรวจตำรวจมาจับเด็กกินน้ำที่ไม่ดีแล้วไม่รู้แกะยังไง
อันต่อ
แกะยังไงก็ไม่ได้หรอกครับ พี่น้อง แกะยังไงนี่ จิ๊บผมเจาะรูได้แล้วเจ็บนิ้วมากเลยนะครับแล้วผมก็แกะ แกะ แกะ ได้แล้วนะครับ มันเล่นยังไงผมก็ไม่รู้ นะว่าเล่นแบบนี้ ก็ นี่นะครับตอนแรกเราทำแบบนี้ก่อนนะครับ ทำดังอิดอิดแล้วก็ มา ไปนู่นแล้วนะครับ แล้วก็เรามาดูอันต่อไปเดี๋ยวเราจะส่งกลับไป เรามาดูอันต่อไป มาดูอันต่อไป รถวิบากเฮ้ยไปไหน รถวิบากนะครับ นี่ครับเราต้องแกะ ก่อนนะครับ แกะแกะไม่ได้ได้นะครับต้องใช้อันนี้ ทีเดียวเลยนะครับอันแรกผมจิ้มได้นะครับอยู่ดีๆผมก็จิ้มได้ เลยนะครับว้าวสวย นี่นะครับเหมาะกับ นี่นะครับดิฟได้ด้วย ว้าว ก็ ขับแบต เลี้ยวหัวได้ด้วยนะครับ ถอยหลังได้ด้วย ถ้าขับทางตรงเป็นแบบนี้ถ้าเดียวนะครับ นั่นนั่นนั่น ไม่มีที่ตั้งนะครับโอ้มีที่ตั้งด้วยนะครับมันสุดยอดเลยเกินนะครับแล้วเราก็เอามา นี่นะครับแล้วตำรวจตำรวจบอกว่าอย่าเอาล้อออกนอกนอก นอกล้อนะครับเห็นไหมรถตำรวจยังเอา ตัวเองยังเอาออกมาเลยนะครับ เรื่องที่ นี่นะครับเลโก้โก้โก้ ยังสองอันนะครับ อันทุกคนทายมาอีกอันมันสีอะไร ทุกคนทายมานะว่าอีกอันมันสีอะไร นี่เราจะมาประกอบกันแค่แป๊บเดียวนะครับ เราจะแกะก่อนนะ ได้เลยนะครับแกะได้เลยนะ ได้ได้เลยนะครับได้จริงๆแล้ว ก็ เทออกมา เรามาดูวิธีไม่มีวิธีการประกอบให้เลยเหรอครับ เนี่ย ไม่มีให้ด้วยเลยนี่นะครับได้นิดนึงแล้วนะครับแล้วเราจะไม่รู้ประกอบยังไงนะครับ อืมหลุดนะครับประกอบผิดไหมวะครับแขนคนละแขนกันแล้วครับ แขนคนละแขนกันแล้ว ถูกหรือเปล่าอันนี้ ถูกอันนี้ถูกครับ อันนี้ก็ ถูก ขั้นต่อไปก็ใส่หมวกให้ ไม่งั้นมันไม่ใช่ของแท้นะครับ นี่คือประกอบยังไงผมไม่รู้นะครับ ไม่รู้ไม่รู้ขอดูแบบนี้ อ๋อ ประกอบที่ขานะครับ ดูนี่ยังไง แล้วก็ประกอบกัน เลย ทำไมใส่ไม่ได้ อันนี้หรือเปล่า เอ้าทำไมใส่ไม่ได้ทุกคน ทำไมใส่ไม่ได้ ใส่ไม่ได้ทุกคน ว่าข้างนี้หรือเปล่าข้างนี้อันนี้ใส่อันนี้ก่อนหรือเปล่า ใช่นะครับ ก็อีกข้างนึง ไม่ได้ ได้เลยนะครับ ขอบกันเลย อืม เฮ้ยหายไปไหนอันนี้ขออนุญาตหาก่อน เฮ้ยหายทุกคน หายแล้ว อยู่นี่ไง ปัก กว่าจะประกอบได้ก็ยากเหมือนกันนะเนี่ย รูปร่างก็ออกมาสวยดีนี่ ขี่รถวิบากเลยไหมนี่ จอดรถวิบากไว้ก่อนอันนี้ก็วางเลย แล้วก็อันสุดท้าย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 เป็นอันนี้เหมือนกันเลย เป็น อันสุดท้ายก็ต้องเป็นไอรอนแมนเหมือนกันเลยนะครับ ถ้าไม่เป็นไอรอนแมนแล้วมันจะเป็นอะไรครับ ไอรอนแมนสีแดงครับมีใครตอบถูกมั่ง ว่าไอรอนแมนสีแดง ถ้าไม่มีใครตอบถูกเลยผมก็ ขอโทษด้วยนะครับที่ผมซื้อ มาที่ทุกคนตอบผิด ขอพักดื่มน้ำสักหน่อยนะครับพ่อร้อนมากเลยนะครับขอดื่มน้ำหน่อย เราแกะกันเลย ว้าว ว้าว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  น่าเล่น เราจำไม่อุ้ยอุ้ยอุ้ยสวยจังอ่ะอันนี้ สวยไหมทุกคน ประกอบประกอบประกอบ ประกอบนะครับ ประกอบแขนแขน ประกอบแขนมันก่อนนะครับ ชิ ก็หัวกันเนาะ นี่นะครับใส่เข้าไป ก็ ใส่เข้า ไป ใส่เข้าไป สวย ก็ใส่เข้า ใส่เข้าไปเสร็จเป็นที่เรียบร้อย คล้ายกันเลยนะครับ นี่นะครับ หลังตัวก็คล้ายกันเลยนะ เราพอกันแค่นี้นะครับบ๊ายบาย